อันนี้ก็คือเครื่องตั้งศูนย์นะครับ เป็นการตั้งศูนย์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ หรือโดยการจับกล้องโดยระบบอินฟราเรด
แล้วมันดีกว่ายังไงอะครับ
มันจะดีกว่าตรงที่ว่าเสถียรกว่า มันจะมีความแม่นยำที่สูงกว่า สมมติยกตัวอย่างอันนี้เป็นนิสสันอเมร่าเนาะ อันนี้คือเราทำการปรับตั้งศูนย์ให้แล้ว แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน รถแต่ละประเภทก็จะไม่เหมือนกัน การตั้งศูนย์ การเซตศูนย์ก็จะไม่เหมือนกัน ทาง CJ Auto ของเราทุกสาขาก็จะสามารถตั้งศูนย์ได้ทั้งรถญี่ปุ่นและรถยุโรป รวมทั้งรถซุปเปอร์คาร์บางรุ่นก็ตั้งได้ เราจะไม่ได้ตั้งที่ล้อและยางนะ เราจะตั้งกันตรงที่ช่วงล่าง โดยทั่วไปรถเก๋งทั่วไปก็จะไม่ได้ setting อะไรกันมากลักษณะการตั้งศูนย์ก็อยู่ที่อาการของรถด้วยครับ
ทีหนึ่ง
ตั้งศูนย์โดยทั่วไปที่เขาเซตกันก็คือหมื่นกิโลหรือ หนึ่ง ปีอ่าหมื่นกิโลหรือ
อ๋อ
หนึ่ง ปี หรือแล้วแต่อาการรถ เวลาที่เราจะมาตั้งศูนย์เมื่อรถมีอาการผิดปกติ คือกินซ้ายกินขวารถมีอาการร่อน เราวิ่งไปตรงๆ แล้วพวงมาลัยมันเอียง อันนี้ก็เราก็ควรเข้ามาตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรพวกนี้ เวลาเราเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนยาง เราเปลี่ยนขนาดของหน้ายางพวกนี้เราก็ต้องทำการ setting ใหม่เพื่อให้เข้ากับยางนั้นๆ